เลยเหรอเฮ้ย
ไปเดี๋ยวโซทีมขายบัตรซอยแม่ก็ลูกมันติดขายบัตรติดไป
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาขายบัตรนะครับ ใครที่ยังไม่ซื้อบัตรรีบซื้อนะครับผม
บัตรราคา
บัตรราคา 29 บาท
129ขาดทุนเมอะขาดทุนเมอะ
เอาไป บัตรราคา129 บาทนะครับผมพรุ่งนี้นะครับผม
แม่นยังนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ว้าวเราสิบเดียว
เป็นน้ำออกเฉย
หน้าตา
เป็นน้ำออกเฉย
ใครว่า
หน้าตาเหมือนพ่อเลย คืออี
ใครว่า
แคบ1 2 3คือแห้ง เด็กชายสุด
เดี๋ยวผมจะไปลักพาตัวอีก
เป็นไงบ้างช่วงนี้สบายดีนะคะงานรุมไหม พี่แกก็ว่าอะไรนี้
บอกเลยงานนี้ผม จะถ่ายเป็นคลิปเอา
วันนี้เดี๋ยวมีเด็กคิวโอเค เดี๋ยวช่วงหน่อยเขาจะลง พรุ่งนี้จะ
อุ้ยมาอีกแล้วพี่ฟิล์มโนโนโนอวกาศอีกแล้วขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ย
เหนื่อยเนาะ
เมื่อไหร่น้องจะเอากระทะหมูกระทะมาเล่น
อะไรหมูกระทะ
เออนั่นแหละ
อะไรหมูกระทะ
กระทะของเล่นใหม่ไง ที่ซื้อมา
เป็นวงกลมมันเหรอ
ครับ
มันเอาไว้ปิ้งย่างอ่ะไฟมันติดแล้วพอเอากระทะเข้าไปมันไม่มีที่ระบายอ่ะมันไฟมันก็ดับเหมือนเดิม คนขายหลอกลวงดีดี อย่าไปซื้อนะครับ
ความอยากเล่นอะเนาะ
ไม่มันก็ตั้งได้แหละแต่ว่า มันไม่มีที่ระบายนี่ไงมันปิดหมดเลยอะตรงปากมันอะ แล้วมันก็ ไฟดับเหมือนเดิม
จริงเหรอพี่น้ำมนต์โอ้ยหนูเข้าหนูก็นึกว่ามันแจ้ง หนูกลับบ้านแบบกล้องหมดแล้วพี่น้ำมนต์เพราะว่าหนูจะย้ายหนูจากเข้ากรุงเทพเพราะฉะนั้น อาจจะมีรูปสวยๆส่งให้ถ้ามีคนถ่าย ถ้ามีคนถ่าย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะมีคนฝากของรถมาบอกไม่มีครับ
คุณเต้าจะพาไปนี่ ไปอะไรนะตลาดกลางคืน ที่มันขายของสำเพ็งใช่ปะอยากไปอะไม่เคยไป ที่ตราดมีที่เดินไหมคะ
พ่อ
คนเดินตลาดกลางคืน
พ่อครับ
อะไรอย่างเงี้ย
พ่อคร บ
ชิมดู อะไรลูก
เราจะเอาไปอยู่
ทุกคนคอยก่อน สำหรับคนที่ชอบเค็ม
เอาเน็ตไม่ดี โอนผู้สีสุโธ
แต่ออกฉากเดียวนะกุมารอ่ะ
สองฉากอยู่
ออกฉากเดียวไม่ใช่เหรอ ปีที่แล้วพี่ก็เป็นกุมารทำไมพ่อไม่เล่นตั้งแต่ปีที่แล้วนู่น บัดย่าพวกหนูไปขอกินพ่อก็ไม่อยาก <laughs> อยากก่อนบัดย่าพวกหนูไปขอพ่อก็ไม่อยากอายกินซะนะ
ปัญหา
วันนี้ฟังเพลงพี่หนู ค่ะ
ปิด หนาวครับว่าเต้นผมเปิดแอร์
อะไรนะ เต้นเหรอ
เต้น เต้นผมเปิดแอร์ และเจอจังเจอ
ไหนวะ ไป ซื้อแล้วค่ะต้องซื้อค่ะต้องซื้อต้องซื้อเท่านั้น โอเคคุณพี่จบพี่ตะโกนหนูขอเดียว เมนูใหม่ของกาแฟนกแก้วนะคะ ที่เป็น signature 3 อันอ่ะที่จะมีครีมชีสด้วยมันเป็นเซชีสอร่อยแบบนัวแก้กระหายได้ปกติต้องไปรอกินที่กรุงเทพอ่ะที่เป็นอะไรนะ อาจจะจริงนะ ชาเชียว <laughs> ยิงปืน
ซื้อบัตรเบิ่งพ่อเล่นแล้วแล้วนะ ผมจะไปดูข้างเวที
จริงไม่กินไม่กินไม่กินแค่แนะนำไม่เชื่อมันอร่อยจริงครับ ซื้อให้พ่อกินไง
ตอนพี่เต้าอยู่พ่อได้เล่นไหม
ฮะ
ตอนพี่เต้าอยู่พ่อได้เล่นไหม
ไม่เพราะว่าพี่แต้วเป็นนนทินพักต้นไง
ฮะ
พี่แต้วเป็นนนทินพักต้น
ไม่ แต่ก่อนนะ
ไม่รู้แล้วถามพ่อแล้ว
เอาทำไมตอนนั้นไม่ได้อยู่
อะไรก็รับจ้างค่ะ
นี่เหรอ ตอนนั้นเป็นสกอยเหรอ
ใครพี่เหรอ
ใช่
ใช่ตอนนั้นพี่ยังเป็นนิกกี้อยู่ ตอนนั้นพี่ยังไม่ได้เข้าวงการ เสียงวัชระเป็นของน้องฟิล์มใช่ค่ะเสียงพี่ก็ได้อยู่ แกปวดตัวนะคะ โอเคค่ะโอ๊ยหนูงดแล้ว โอ้ยทำไมร้องเยอะใจเจ็บปวดเหรอ
อายาม เดี๋ยวถ้า ผู้ใหญ่บ้านมาเปิดงานนะครับเดี๋ยวผมก็จะลงไลฟ์ แล้วนะครับ ไปดูกับข้าวพี่นาราสิ นี่ว่าตามไปเนี่ย
โอ้ย โอ้ยอยากกินอันเนี้ยอันนี้เหลือไหมใครทำให้เนี่ย
แกเพิ่งถ่ายลงเมื่อกี้เอง สองทุ่ม 39
มีอะไรบ้างนะ
วันนี้ FC หนูไม่มาอุดหนุนแล้วอย่ามาเถอะขอร้องครับ ผมเริ่มยาวแล้ว มันเครื่องหนีบเรื่อยๆทำผมยาว
โอ้ย
ไม่ได้สาวเลย
โอ้เสียง
ไม่ได้สาวเลย พรุ่งนี้ได้ไหม
จะพยายาม
อะไรพ่อเอมาทีหลังพ่อเอไม่สาวก่อนเลย
โอ้ สุดใจไง
สุดใจทำไม
ไม่ก็แกสั่งให้ทำตั้งแต่ ตั้งนานแล้ว ก็ยังเพิ่งเสร็จ จะไปห้องน้ำยัง ปะ
ไม่มีห้องน้ำแล้ว
เขามีก็บอกว่าห้องน้ำรถห้องน้ำรถ
ไม่เข้าป่าอย่างเดียวไป
แล้วก็ถุงมัน
บ๊ายบายค่ะทุกคนจะลงแล้วไปเข้าห้องน้ำก่อนจุ๊บ นี่ <laughs> ปิดได้เลยทันที ไป
ขโมยเซสโซหน่อย
มิ้นเต้นขอบคุณค่ะ
โอ้ย
ถึงจากเวทีชมการแสดงของระเบียบ
ไลน้องจะปิวนะ
ไม่ปิ้ว
วาทศิลป์ครับ
เมื่อวาน
ฉันเต้นมาแล้ว
เมื่อเช้าไปกินข้าวว่าพี่แต้วก็เอาขอบคุณค่ะ
กราบพี่น้องแฟนเพลงพี่
บักโซ
อยู่นั่นแหละ
น้องแฟนหมอลำชาวบ้านย่างเครือ
ทิมก็เต้นมาแล้ว เอาทิชชู่หน่อย
พี่น้องชาวตำบลหนองแกง
ก็ว่าอยู่ทิชชู่หายไปไหนนั่งทำไม่ใช่ดำหมดแล้วติ
พี่น้องยโสธรครับเป็นศิลปิน
อะไรอะ
เนี่ย
ของระเบียบวาทศิลป์นะครับ
มาน้ำมันซึมเหรอ
เอาไปไปด้วยดิ
และก็พี่น้องแฟนหมอลำที่เดินทางมาจากทุกทั่วสารทิศญาติสนิทมิตรสหายตลอดจนญาติพี่น้องของทางคณะเจ้าภาพนะครับเมื่อนี้ที่เดินทางมานะครับร่วมงานบุญกุศลอันยิ่งใหญ่พร้อมด้วยนะครับมาเป็นแรงใจกับระเบียบวาทศิลป์ในสำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับพี่น้องครับเมื่อนี้ระเบียบวาทศิลป์ครับรู้สึกดีใจนะครับและก็เป็นเกียรติภูมิใจเป็นอย่างสูงยิ่งที่ได้มีโอกาสได้นำการแสดงนะครับมารับใช้พี่น้องในสำหรับค่ำคืนวันนี้หลังจากที่น้องพาให้พี่น้องได้สนุกสนานกับบรรยากาศของรถแห่นะครับมวลซื่นกันไปนะครับคำมาแรงมาเป็นหน้าที่ของหมอลำระเบียบวาทศิลป์ฉลองสมโภชตามเกียรติงานอันยิ่งใหญ่ของทางคณะเจ้าภาพในสำหรับค่ำคืนวันนี้กันนะครับสำหรับวันนี้นะครับขออนุญาตกราบเชิญไปยังคณะเจ้าภาพตลอดจนทางด้านของท่านผู้หลักผู้ใหญ่ท่านประธานในพิธีนะครับตลอดจนท่านที่จะให้เกียรติขึ้นบนเวทีในการกล่าวเปิดงานของระเบียบวาทศิลป์ในค่ำคืนนี้ถ้าหากท่านพร้อมแล้วกันขออนุญาตนะครับกราบเรียนเชิญอย่างบริเวณด้านหลังเวทีของระเบียบวาทศิลป์ที่จะขึ้นกล่าวเปิดงานในสำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับ
เนี่ย
ครับพี่น้องครับที่ไรกับฝากไว้จากกลุ่มบริษัทบริการสนับสนุนหลักของระเบียบวาทศิลป์นะครับ
เมาได
ได้นำสิน้ค้าพร้อมผลิตภัณฑ์ดีๆเอามาฝากมาตอนพี่น้องชาวมหาชนะชัยพี่น้องยโสธรนะครับพี่น้องแฟนหมอลำจากทุกหม่องทุกวันครับเมื่อนี้ที่ให้เกียรตินะครับเดินทางมาเป็นกำลังแรงใจให้กับระเบียบวาทศิลป์นะครับฝากตอนพี่น้องไว้นำกันเรากันเด้อพี่น้องเด้อนะครับโดยบริษัทฟอร์ดประเทศไทยจำกัดครับวันนี้กับรถยนต์ฟอร์ดเรนเจอร์แกร่งพร้อมลุยฝากพี่ฝากน้องไว้นำกันเรากันนะครับสำหรับรถยนต์ฟอร์ดเรนเจอร์ของเรารุ่นใหม่ล่าสุดสำหรับ
เมาดีแจ้งประกาศแล้วเดี๋ยวก็มา
XLS 4 ประตูนะครับฝากพี่ฝากน้องไว้นำกันผู้ใดที่กำลังมองหารถยนต์เอาไว้ใส่ในครอบในครัวในบ้านในเฮือนของพี่ของน้องตามบนจอภาพยนตร์โฆษณานะครับที่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันอยู่ในขณะนี้นี่คือฟอร์ดเรนเจอร์รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับฝากพี่น้องไว้นำราคาเปิดตัวที่ 879,000 บาทนะครับด้านในพี่น้องครับเป็นคำสั่งระบบทัชสกรีนทั้งหมดนะครับและที่สำคัญนะครับมีจอนะครับเป็นขนาดทัชสกรีนขนาด 10 นิ้วขนาดใหญ่นะครับสั่งงานโดยระบบดิจิตอลต่างๆภายในรถนะครับที่สำคัญครับเป็นไฟ LED โปรเจคเตอร์รอบคันนะฮะพี่น้องสามารถไปเบิ่งไป
ผมทำยาก จัง
ชมกันได้สำหรับรถยนต์จากฟอร์ดเรนเจอร์รถยนต์ตัวจริงของเรานะครับที่โชว์รูมฟอร์ดทุกสาขาทั่วประเทศมีจำหน่ายให้พี่ให้น้องกันแล้วนะครับรวมไปถึงทางด้านของนะครับวันนี้ฝากความพี่น้องไว้นำสำหรับซีซีครีมจากระเบียบวินไรเสกผิวใสในพริบตานะครับผู้ใดมีปัญหาเรื่องของผิวหนังมองคล้ำนะครับผิวหน้าไม่กระจ่างใสนะครับอยากได้